สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Wand and Tales เรื่องเล่าต้องมนที่ยังเชื่อมโยงกับโลกจริง ทุกคนเชื่อเรื่องพลังของความรักไหมครับ ว่าความรักนั้นมีพลังมากพอที่จะทำให้คนเรากล้าที่จะลงไปท้าทายกับยมโลกเลยทีเดียวครับ นี่คือเรื่องราวของชายที่กล้าลงไปยังดินแดนของคนตายครับ เพื่อทวงคืนหญิงสาวอันเป็นที่รักกลับมา แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นกลับจบลงอย่างไม่คาดคิดครับ จบลงในแบบที่โลกนั้นไม่มีวันลืมครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของนักดนตรีผู้เก่งกาจที่สุดในตำนานกรีกครับ นักดนตรีผู้มีนามว่า Orpheus Orpheus นั้นเป็นชายหนุ่มรูปงามครับ มีเสน่ห์ดูลุ่มลึก เขาเป็นลูกของเทพอพอลโล เทพแห่งดนตรีและดวงอาทิตย์ครับ แล้วก็มีมารดาก็คือคาริโอเป ราชินีแห่งบทกวีครับ จึงทำให้ Orpheus นั้นเป็นเหมือนศิลปินที่สมบูรณ์แบบแห่งโลกกรีกโบราณ แต่สิ่งที่ทำให้ Orpheus โดดเด่นอย่างที่สุดนั้นก็คือพิณครับ พิณที่อพอลโลนั้นเป็นคนมอบให้ เป็นพิณที่ทำจากกระดองเต่าและเอ็นสัตว์ธรรมชาติ เมื่อ Orpheus ดีดเสียง ทุกสิ่งในจักรวาลจะเคลื่อนไหวตาม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ป่า แม่น้ำ ต้นไม้ หรือแม้แต่ก้อนหิน บางฉบับเล่าว่าพิณนี้สามารถปลอบขวัญได้กระทั่งดวงวิญญาณเลยทีเดียว และในบรรดาผู้ที่เคลื่อนไหวด้วยเสียงพิณของเขา มีหญิงสาวผู้หนึ่งครับ นามว่า Eurydice เธอนั้นงดงามครับ อ่อนโยน และเป็นที่รักยิ่งของ Orpheus ความรักของทั้งคู่เนี่ยเหมือนดั่งบทกวีที่มีชีวิตเลยทีเดียว แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็มาถึง Eurydice นั้นถูกงูพิษกัดครับ จนเสียชีวิตในวันงานแต่งงาน Orpheus สูญเสียเธอไปอย่างกระทันหัน และเขานั้นก็ไม่สามารถยอมรับได้ครับ เสียงพิณที่เคยปลอบประโลมสรรพสิ่งกลับกลายเป็นเสียงคร่ำครวญสะเทือนฟ้าดินครับ Orpheus ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำครับ เขาตัดสินใจลงไปยังยมโลกครับ เพื่อเอาคนรักของเขากลับคืนมา Orpheus นั้นเริ่มเดินทางไปยังแม่น้ำสติกครับ แม่น้ำสติกเนี่ยเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่กั้นระหว่างโลกของคนเป็นและก็โลกของคนตายครับ ที่นั่น Orpheus ได้พบกับแครอน แครอนเนี่ยเป็นคนแจวเรือเฒ่าครับ หน้าตาเคร่งขรึม แครอนนั้นมีหน้าที่พาดวงวิญญาณข้ามแม่น้ำสติกไปยังยมโลก แต่ว่าแครอนนั้นจะรับเฉพาะวิญญาณที่มีเหรียญโอโบฝังอยู่ในปากหรือว่าวางไว้บนดวงตาเท่านั้นครับ ซึ่งอันนี้เป็นพิธีฝังศพของกรีกโบราณครับ โดยแครอนนั้นถือว่าเหรียญโอโบเนี่ยเป็นค่าโดยสารครับ ถ้าไม่มีวิญญาณนั้นจะต้องเร่ร่อนอยู่ริมฝั่งสติ๊กไปตลอดครับ ณจุดนี้ Orpheus นั้นได้ดีดพิณครับ ดีดพิณที่ไพเราะจนแครอนที่เป็นคนแจวเรือผู้เย็นชาเนี่ย ถึงกับหยุดฟังด้วยความซาบซึ้ง แครอนยอมให้ Orpheus ขึ้นเรือโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเหรียญสักเหรียญเดียวเลยครับ เมื่อข้ามแม่น้ำสติ๊กมาได้ Orpheus นั้นได้เจอกับเซอร์เบรัส สุนัขยักษ์สามหัวที่เฝ้าประตูยมโลกครับ เป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่แม้แต่วิญญาณยังต้องหวาดกลัว แต่เมื่อเซอร์เบรัสได้ยินเสียงพิณของ Orpheus เจ้าสุนัขปีศาจก็ค่อยๆเอนตัวลง แล้วก็หลับไหลไปครับทำให้ Orpheus นั้นสามารถผ่านประตูเข้าสู่ยมโลกได้อย่างปลอดภัยครับ เมื่อเข้าไปสู่ด้านใน เขานั้นก็ได้พบกับราชาแห่งยมโลกครับ พบทั้งฮาเดสแล้วก็เพอร์เซโฟเน่นะครับ Orpheus นั้นได้บรรเลงเพลงที่สะท้อนถึงความรักและความสูญเสีย ให้กับราชาแห่งยมโลกได้ฟัง เสียงนั้นเศร้าสร้อยจนแม้แต่ดวงวิญญาณที่ไร้หัวใจยังต้องร่ำไห้ ฮาเดสสะเทือนใจมากครับ แต่ในฐานะผู้ปกครองยมโลกนั้น ฮาเดสไม่สามารถปล่อยดวงวิญญาณออกไปได้ง่ายๆครับ ฮาเดสตัดสินใจยื่นข้อเสนอหนึ่งให้กับ Orpheus ครับ Orpheus นั้นสามารถพา Eurydice กลับไปยังโลกคนเป็นได้ แต่ว่า Orpheus นั้นต้องเดินนำหน้า และห้ามหันกลับมามองจนกว่าจะพ้นจากยมโลก ถ้าเกิด Orpheus หันกลับมาแม้แต่เพียงเสี้ยววินาที Eurydice นั้นก็จะหายไปตลอดกาลครับ Orpheus ตกลงครับ นี่เป็นโอกาสที่เขาจะพาคนรักของเขากลับมาได้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องปฏิเสธเลยครับ Orpheus เริ่มออกเดินครับ โดยที่มี Eurydice นั้นติดตามอยู่ข้างหลัง บรรยากาศนั้นเงียบงันและมองไม่เห็นอะไร Orpheus เดินผ่านเส้นทางความมืดมิด ผ่านแม่น้ำ ผ่านประตูที่เซอร์เบรัสเฝ้า โดยที่มีเสียงฝีเท้าเบาๆของ Eurydice นั้นติดตามมาทางด้านหลังอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อใกล้จะถึงทางออกครับ ความสงสัยก็เริ่มกัดกินหัวใจของ Orpheus เธอยังอยู่จริงหรือเปล่า หรือว่าฮาเดสนั้นหลอก ความเงียบ ความกลัวเริ่มเข้าครอบงำ Orpheus มากขึ้นเรื่อยๆ และที่ยิ่งไปกว่านั้น ความรักที่มากเกินควบคุม ความรักที่เฝ้ารออยากพบ Eurydice นั้นทำให้ Orpheus ไม่อาจทนรอได้แม้แต่อีกเพียงก้าวเดียว Orpheus ตัดสินใจหยุดแล้วหันหลังกลับครับ และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง Orpheus ได้เห็นใบหน้าเศร้าของ Eurydice ในเสี้ยววินาทีครับ ก่อนที่ Eurydice นั้นจะเลือนหายกลับสู่ความมืดของยมโลกไปตลอดกาลครับ Orpheus สูญเสียเธอไปอีกครั้งหนึ่งครับ และคราวนี้ไม่มีโอกาสที่สองให้กับเขาอีกต่อไป เสียงพิณของ Orpheus กลายเป็นเสียงคร่ำครวญนิรันดร์อย่างไม่อาจย้อนคืนสิ่งใดกลับมาได้ครับ เรื่องราวนี้จบลงในฐานะของตำนานรักที่งดงามและก็เศร้าที่สุดของกรีกครับ แล้วเรื่องนี้สะท้อนถึงพวกเราได้ยังไงบ้างนะครับ Orpheus นั้นคือสัญลักษณ์ของความรักที่ท้าทายทุกสิ่งครับ ถ้าเรารักใครสักคนอย่างสุดหัวใจ เราจะสามารถท้าทายได้แม้กระทั่งความตายครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สะท้อนด้วยว่าความสงสัย ความกลัวในใจ หรือแม้แต่ความรักที่มากจนเกินไปนี่แหละครับ ที่มักจะทำลายสิ่งสำคัญของเรา คำถามที่อยากจะชวนให้พวกคุณทุกคนคิดก็คือ ถ้าคุณเป็น Orpheus คุณจะเชื่อใจฮาเดส คุณจะกล้ารอจนก้าวสุดท้ายโดยไม่หันหลังกลับ หรือจะยอมเสี่ยงหันหลังกลับไป เพื่อที่จะได้เห็นใบหน้าของคนที่คุณรักอีกครั้ง แม้ว่าจะต้องเสียเธอไปตลอดกาลก็ตาม และนี่คือ Wand and Tales เรื่องเล่าต้องมนที่ยังเชื่อมโยงกับโลกจริง ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ